หนู move on แล้วอยู่คนเดียวแล้วก็ happy ดีค่ะ
หรือคำตอบยังไม่ชัดเจน ณิชาถามกลับยังไม่ชัดอีกเหรอตอบปมข่าวลือรีเทิร์นรักโตโน่ลั่นคำเดิมอยู่คนเดียว happy move on แล้วไม่เปิดให้ใครเข้ามา ย้ำชัดๆว่าการ move on ครั้งนี้ไปไกลไม่หันหลังกลับ เพราะว่าก่อนหน้านี้กำลังถูกจับตาเรื่องสถานะหัวใจ ที่มีกระแสข่าวลือข่าวเมาส์เรื่องคู่รักนักแสดงรีเทิร์นรักเก่าทำเอาหลายคนนั้นคิดไปไกล หรือว่ามีลุ้นที่จะกลับไปคืนดีกันสำหรับอดีตแฟนหนุ่มนักร้องโตโน่หรือเปล่า ล่าสุดทางณิชาก็เปิดใจแบบชัดเจนตอบแรงแต่จบ หรือว่าคำตอบของตัวเองนั้นยังไม่ชัดเจนอีกนะ ตอนนี้ขอแค่ Lucky in Game ยังไม่ขอ Lucky in Love ขอโฟกัสกับงานก่อน เพราะว่าชีวิตคงไม่ได้perfect ไปทุกเรื่อง ณิชา strong มาตลอดนะ มีความภูมิใจในตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ตรงไหนคือพื้นที่ของเรา เพราะยังไงเธอก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อาจจะลองผิดลองถูกได้ อาจจะขลุกขระไปบ้าง มันก็คือการเรียนรู้ ซึ่งณิชาจะตอบคำถามแบบเดิมว่า move on แล้ว ยังคงยืนยันคำเดิม ไม่รีเทิร์นรักเก่าโตโน่ เชื่อว่าการกระทำของตัวเองนั้นชัดเจน ถ้าอยากจะคิดหรือจินตนาการในแบบของตัวเองก็คงไปห้ามความคิดของใครไม่ได้
ก็แล้วแต่เขาถ้าอยากจะคิดหรือว่าจินตนาการหนูคงไปห้ามความคิดเขาไม่ได้
ถึงคำตอบณิชาจะแรงนิดนึง แต่จริงทุกประโยคเป็นเพราะว่าได้รับกำลังใจจากคนรอบตัว ที่ตอนนี้ณิชาขอโฟกัสไปกับอย่างอื่น ชีวิตไม่ได้มีเรื่องราวความรักเพียงอย่างเดียว ยังมีอีกหลายอย่าง ทั้งเรื่องเพื่อนเรื่องครอบครัว รวมไปถึงงานดีๆ แถมตอนนี้ก็ยังไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามา ขอเวลาก่อน ตอนนี้ขออยู่กับตัวเอง เห็นคุณค่าของทุกงานที่ได้ทำ เพราะยังไงความรักก็ไม่ใช่ตัวตัดสินว่าชีวิตของเราบกพร่องหรือ perfect ขนาดไหน เวลาที่เหนื่อยหรือท้อก็เอากำลังใจจากคนรอบข้าง คนรอบข้างของณิชาดี มีคนที่รักณิชาเยอะมากๆ แถมตอนนี้ก็complete ในเรื่องงานสุดๆ ที่เพิ่งจะโกอินเตอร์เมืองคานขโมยซีนจากตากล้อง แถมเอาลุคนี้ของณิชานั้นก็ยังแจ้งเกิดบนพรมแดง จนแฟนๆนั้นต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลาย เรียกได้ว่าไม่ธรรมดา เพราะนอกจากจะเป็นเวทีระดับโลกที่คนทั่วโลกจับตามองแล้ว ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องยืนยันความปังของณิชาที่ก้าวเข้าสู่ระดับอินเตอร์ เฉิดฉายบนพรมแดงเทศกาลหนังเมืองคาน แถมออร่าความสวยของนางเอกสาวก็เพิ่มขึ้นในทุกวัน inner สาวมั่นเปล่งประกายมากๆ ลุคไหนก็ปัง จริตไหนก็เป๊ะ งานนี้หัวใจอาจจะโสด แต่ความสวยก็ไม่เคยว่าง สวยสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละ10รอบก็คงไม่เกินจริง ทั้งผิวพรรณออร่า ไปจนถึงรอยยิ้มที่ดูมีเสน่ห์เกินต้าน เป็นนางเอกสาวที่สวยจึ้งแบบไร้ที่ติ บวกกับเป็นผู้หญิงที่มองโลกในแง่ดี จุดนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าณิชากลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวๆอีกหลายคนสำหรับคนที่อยากจะใช้ชีวิตด้วยพลังบวกและรักตัวเองในทุกวัน และเธอนั้นก็ยังให้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่อง move on เชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้ว แต่ทุกคนก็มี way เป็นของตัวเองเหมือนกัน เพราะที่ผ่านมาณิชาเธอก็รักตัวเองมาตลอด รู้สึกว่าชีวิตเราไม่ได้มีpart เดียว มีอย่างอื่นที่สามารถให้คุณค่าได้ แล้วก็โฟกัสอย่างอื่นได้อีกมาก